ครับผมว่าไล่ไปเลย
สำนักข่าว ABC วันนี้
เออ
พระอาจารย์อนุสรณ์อนุตตโรภิกขุพามาเอาเหล็กเปียก
อ่ะวาง
นี่นะครับ พวกเรามาจากหนองบัวลำพู
วาง
วันนี้มาเชียงคาน บุกเชียงคานกันเลยนะครับมาเอาเหล็กเปียก
เดี๋ยว เอานี่ไว้ก่อน
ไปทำวัตถุมงคลพระผงนะครับ
ไปมันไกลๆไม่ไกลเล่นไกลมองมันเหลี่ยมๆ
เหล็กเปียก นี่น้ำหนักประมาณกี่กิโลครับทีเล็กน้ำหนักประมาณกี่กิโลเนี่ย
ประมาณ
สองร้อยครับ
สองร้อยก็โลครับ
สองร้อยกิโล
ดูดูดูสภาพเหล็กเปียกนี่ ดูครับดูมวลสารนะชัดนี่
อืมมันจะเป็นดำๆนะ
แล้วยิ่งไปตำบอกนะครับนี่
นี่
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
มันจะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ
เหลื่อมม่วงม่วงๆเลย
เป็นดำๆเลื่อมๆ
เป็นยังไงเหลี่ยมม่วงๆเลยนี่
เลื่อมม่งๆ
เราจะได้ว่าไงไม่ไง
เอา
เอา
หมดเท่านั้น
เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะยกกันก่อน
หนึ่งสองครับ
มาก่อนมาก่อน
ไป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 
มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อน
มาก่อนนะ
เอาไปข้าวกัน
ถอดเกลือไว้ถอดเกลือไว้
เอา
ตั้งหาอยู่เนี่ย
เอาขึ้นช่องพี่เบียงขึ้น
เอาเด้อเอาเด้อ
เอาคุณนั่งวีนะผมมา
ช่องขึ้นช่องพี่เบียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมาทางพี่มาทางพี่
เดี๋ยว
เอาหันหันหัวหันหัวใหม่หันหัวใหม่หันหัวใหม่
เอาหมุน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 
เอา
หมุนก่อนหมุนก่อนไป
เอาเอา เอา
ว่าทาง
เอา
เอา
เอาแล้วเอาเด้อสิปล่อยเด้อ
เดี๋ยวนับพร้อมกันนับพร้อมกันเอา
หนึ่งสองครับ
สองครับ
ระวังตีนเด้อ
เอามาก่อนบอที่จริงอยู่หลังหลายคนกว่า
เอาหนึ่งสองเอ๊บ
โอ้ลมดินโดนลมเนาะ
เอาหนึ่งสองเอ๊บ
อึบค่อยๆอึบเลยอึบอึบอึบไปเรื่อยเนาะ
เอา
เอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขยับข้างล่างไปอีกนิดนึง
ให้มันกลายให้มันกลายนี่ตะปูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนเล็กเออ
เอาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทั้งทั้งไหน
เอาเออเอา
ค่อยๆค่อยๆยับค่อยๆยับ
เออระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออึบ
ทีละอึบขยับขยับทีละ
ทีละอึบเอามีดมาตัดส่วนไผ่ออกวะ
เอา บอไปเลย
หนึ่งสองอึบ
เอาเออเอา
ยาวเลยยาวเลย
เออนี่แหละลากลากขึ้นมานี่แหละ
หนักดีเว้ย
เอาลากไปลากไป
เอาเอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออ
ตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเด้อเคลียร์ใหม่ก่อน
เขาจะกินนั่นเลยวะ
นี่ไงไม่ขี้เหยียบไม่ขี้เหยียบ
โอ้ มันเอาขึ้นข้างนี่ได้นี่
เดี๋ยวเด้อเอาไม้ไผ่ออกก่อนออกได้ไหม
บ่ได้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 
ถือว่าถือว่า
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัวไหม
ดึงมาเลยดึงมาอีก
พี่ไทยระวังนะ
ดึงมาเลย เอามาเป็นอย่างนี้ได้
โอ้เสือมันถึงเสือนี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
น้ำ
หนึ่งสอง
ครับ
เอวกับลัน
มันอยู่ใกล้หินเลยเด้อ
คนคนหนึ่งขึ้นไปทั้งหัวเลยเขียนไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับขยับขยับมา
นี่นี่นี่เจ้า
ข้างหน้าโต
นี่นิดนึงเล็กเอาหนึ่งสองครับ
หนึ่งสอง เออ
เออนี่แหละเอาไม่ภาพขึ้นลุก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเวียงเวียงขึ้นไป
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอออ่ะ
วนทีเดียวเลยเด้อมันตั้งไปเลย ลงไปนู่นอีกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาเด้อ กำลังเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
หนึ่งสองเอาไปพ่นเด้อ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 เอาพ่นเด้อ
เออ
เออ พ่นเด้อพ่นเด้อ
เออ
พ่นพ่นเด้อ
ดันไว้ก่อนนะไอ้ดันไว้ก่อนเออ
โอ้ย
ไปไป
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไหนเฉย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่กลับมาก่อน
เหยียบเหยียบเหยียบเอาไว้ออกก่อนจับหินขึ้นไปก่อน
เอา หนึ่งสองสามเอาโอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่จะไม่กระโดดก่อน
โอ้ยหิน หินมันสิเสียม
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสองสามโอ้โห
โอ้โหเล็กมาไหวเล็กเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคน
เอาสองสองสองเอา
สองสองสอง
โอ้หนึ่งสอง
สองเออ นี่แหละ
ดูแล้วดูแล้วพักก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้หักแป๊บนึง
บ่ไหลแล้วบ่ไหลแล้ว
โอ้ยงอเลยหนักไม่หนักอะ
พักเลย
งอไปเลย
จิบเงี้ยวหลายกับบดบ่อยนี่.